อ่ะจะออกไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ตื่นแต่เช้าว่า ผมจะออกขับรถเล่นชิวๆไปซื้อของซื้อของตลาดด้วย
ไปด้วยดิ
ไปดิ ดูก็รู้ว่า เพิ่งตื่นเลยก็ดูชุดดิ
ไป ไปดูนกไอ้ตรงบ่อถั่วพี่ป่ะบ่อหน้าตรงนั้น
ได้ พูดทำไมมันขับง่ายเหรอวะแก
ง่ายไหม
ง่ายวะ
ขี่ง่ายเหรอ
เออ นี่มันไทยอ้ำน่ะ พันกว่าซีซีเลยไหมอ่ะ
พันสอง สี่ร้อยยี่แบ็ค
นิ่มอ่ะ
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยยังไง
ใกล้ที่เรากินต้มมะปลาก็คือคนเมื่อกี้นะ
เจ้าของไก่อะ
นี่แหละ เราไปขโมยเข้ามาเมื่อกี้
เออ
โอ้โห เพื่อนๆนะเช้าๆนะ
อืม
ขี่รถคลาสสิกเนาะ
อืม
โอ้โหชมวิวปะเดี๋ยวเราจัดทริปก่อนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลยจะพาเพื่อนไปชม สถานที่เราเคยไปเล่นกันตอนเด็ก
เออ
ๆซ้ายซ้ายเออ โหอากาศตอนเช้าวันนี้แปดโมงครึ่งเพื่อนๆอากาศน่าตีกอล์ฟจัดเนาะ
เอาตู้เอาตู้
เออ
เอาวะ
เนี่ย
เออ
หลายทำเคลื่อนครับเพื่อนๆจอบางแขกครับสุดยอดครับ
สวยนะดู
สมแล้วที่เลือกมาใช่ไหม
ใช่ แล้วให้เราไปอยู่ที่อื่นก็คงไม่เอาแล้ว
บ่อปงบ่อพุงโอ้ยไม่เอาในเมืองเอาแบบนี้ดีป่ะ
เออ
เรามันยอกหญ้าไม่ใช่ปะไม่ใช่อยากไม่อยากอยู่ป่าปูน
เออ อยู่ที่ตรงที่ดาเราใช่ป่ะ
นี่แหละเพื่อนที่เราเคยมาเล่นกันครับเพื่อนจับปงจับปลาแล้วก็ก้อนโหยิงนก นี่
เวลาฝนตกแล้วแม่งมีปลาหมอขึ้นมาเกลือกเลยเนาะ
เออปลาหมอ
เออ จับจับปลาหมอ
เนี่ย ปลาหมอเส้นเนี้ย กระมังอะ
เออ
สวิงนึงอะไม่หมดอะ
เออ
ลากเลือกมือมือขาทะลอกหมดอะ
เออ
ไปข้างในเลยยาว
อยู่ข้างในดูดิบอ
เนี่ยชอบไหมเวลาหน้าฝนน่ะ ต้นมงต้นไม้มันจะเขียวขจีอย่างเงี้ยนะ ได้น้ำอ่ะ
เลือกอยู่นะ
เออ นี่ครับเพื่อนๆ สมัยก่อนเนี่ยผมกับ เพื่อนๆนะอยู่ที่นี่ แต่เบิร์ดก็ไม่ค่อยจะมาเที่ยวแถวนี้นะครับเพราะว่าตอนตอนนั้นเบิร์ดน่าจะอยู่คนละหมู่บ้านกันนะครับ ก็ได้มาเจอกันนะครับผมคุยกับเบิร์ดว่า ถ้าเป็นมือปืนนะเบิร์ดชอบครับฝากตัวรับใช้นายครับ นี่ครับเพื่อน โหอารมณ์ดีจัดนะครับวันนี้ไม่มีใครรู้ครับว่ารถอะไรนะครับ บอกเลยว่า คนอื่นก็คิดว่ารถ ราคาประมาณแปดเก้าหมื่นนะที่ไหนได้นะคันนี้สามแสนฟ้านะเพื่อนนะ เข้ามาข้างในนี้เลยไปล่ะ
เอาเลย
เออ
นี่เหรอ
โอ้
เดินนิ่ม
รถคลาสสิกก็อยู่อะไรก็สิบสิจ้ะ
ธรรมชาติ
อยู่อะไรก็ธรรมชาติ
เดี๋ยวบ้านก็คลาสสิก จับเครื่องเราคุยกันดีกว่า
บอกเพื่อนๆเลยดีว่าคันนี้วิ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโล
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลครับเพื่อนๆ
โอ้ไม่ถึงสองพัน
นี่ รถใหม่มากครับปีสิบแปดที
ว่าแล้วมันขับนิ่มแท้จ้ะ
ทีร้อย Black ไม่เคยเจอทีร้อยทีร้อย Black ทีเอ้ยอันนี้ทีร้อยยี่สิบ
อืม
นะ Black นะครับตัวท็อป ปีสิบแปด
ดำ ดำสนิท
ไม่มีเคยเจอขนาดที่ใหม่ขนาดนี้เลยจริงเห็นแล้วแบบ มันโหดมากนะ กันตรงกันตกเบาะสีเนาะ
อืม
โซ่เตอร์ดีเพื่อนเนี่ย
โอ้โหโซ่เติมไม่ไหม้เลย
ดู ร้อยหนึ่งวิ่งพันโลจริงเนี่ยดูดิ ที่ลงที่รั่วข้างในไม่มีหนงไม่นิ่มเลย
ดูดิดูเครื่องดู
ดูคงดูเครื่อง เครื่องอ่ะดูได้คงอยู่ไหนอ่ะคงเครื่องนี่ดูเลขคง
ไม่คงไม่มีน่าจะมีเครื่อง
นี่ดูเลขเครื่องเลขอะไรโอ้โหเพื่อน โคตรจัดนะ ดูดิ
พูดมาก
ดูลงดูล้อดูดิสบงดิสเบรกดูไฟหน้าโอ้โหดูถ้ารถโหคันนี้ต้องโดนว่ะ
เออ
ถ้าคุณรักได้สภาพนะ
สภาพดีอ่ะ
สภาพ ถ้าคุณอยากซื้อสภาพนะ
รถเนี่ยไม่เหมือนรถใหม่เป็นรถใหม่เลยอ่ะ
ถ้าคุณอยากซื้อสภาพนะต้องไม่พลาดคันนี้นะ
พลาดไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้รถสวยจริงไม่จริง
ไหนไหนลองสตาร์ทอีกทีดิจะดูความนิ่มของมันดิว่าเป็นยังไงเฮ้ยแต่มันตั้งขาตั้งคู่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
เออคันนี้มีข้าวตังคู่ด้วย
เออ
ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้
รถมันเท่ต้องซื้อตั้งขาตั้งคู่เลยแหละเวลาเช็ดล้อเช็ดล้ออะไรนะมันจะเท่นะ
เนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยขาตั้งคู่เลยเนี่ย
เช็ด ตั้งไปตั้งมาดินยุบเรียบร้อยเลย
ลอยหน้าสั้นไปเลย
อืมพลิก เกมพลิก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาไม่ได้ถ่ายนานมือไม่นิ่งด้วย
ยอมเลยคันนี้ความกิบ ความไหม้นี่โอ้โห
โอ้เพื่อน
สวยเนาะ แล้วเดินเบาๆอ่ะโอ้โห นี่นะเดินเบาไม่เดินเบาดูนี่เจ้าของบ่อเขานอนอยู่ด้วยยังไม่ตื่นเลยนะ
เออเฮ้ยจับไป เออ ว่าอะไรนะ
เจ้าของบ่อนอนด้วยยังไม่ตื่นเลยรถเดินเบานั่นแหละดูดิ
เฮ้ยบ้า เจ้าของบ่อไม่อยู่ ที่ถ้าเจ้าของบ่ออยู่นี่คือฆ่าตัวเองชัดๆนะ อันนี้ล็อกล็อกตัวเองเลยนะ เนี่ยกุญแจล็อกเนี่ยพลิกกักตัว
ทางหน้าต่าง
เอา
เข้าทางหน้าต่าง
ออกเข้าทางหน้าต่างเหรอ
เข้าทางหน้าต่างพวกนี้เขารู้กัน
เบิร์ดมึงมึงเบิร์ดแสกไปเริ่มกินจ้ะ มึงสู้เบิร์ดไปว่างๆไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงสู้ได้นี่ต้องขับทีร้อยยี่ลงน้ำ
บ้านรถเราอยู่บนบกไม่เอา
เรายินบอกนะ
อยู่บนบก
เราเราคนละสายกันนะ
เออคนละสาย เฮ้ยอย่างเงี้ย ราคาเท่าไหร่วะแซก
ซื้อใหม่มันก็ คันนี้มันสี่แสนเกือบปลายเกือบห้าแสนอะ
โอ้
ราคานี้เราก็ขายแต่ภาพราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะ
อืม
สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เออ
คุณได้ไหมได้สภาพรถแบบนี้นะ
ใช่คุณหาไม่ได้แน่นอน
หายไม่ได้นอนนะคันนี้ต้องรีบฟ้านะเขาเรียกว่าเราแม่งได้มาได้ไงไม่รู้คือแบบเราเทพอะก็คือเราแบบ
อืม
เอฟ ซี เขาแบบขายให้อะ
เออก็ต้องอย่างนั้น
เราก็ต้องจัดดิเอออย่าไปขายถูกๆได้ไงสภาพแบบนี้นะ
เออก็ต้องจัดทำไมเราไม่ขับอยู่แล้วอ่ะ เออ
อ่ะสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาททีร้อยทีร้อยยี่ มา Bonneville Black นะครับ
ใครสนใจโทร
อืม
ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์หกสี่
นี่เอาถามก่อนนี่จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะขับโถดูชุดดิเพิ่งตื่นจะขับไปชิวๆตลาดนงตลาดเช้าอะไรเงี้ย
ไม่เชื่อกูต้องไปนอนต่อ เอาเออ
<laughs> คือที่จะบอกเนี่ยคือว่ามันง่ายฮะมันจะฟ้าไปไหนมันมันไปได้เลยไงเข้าใจไหม
เออ ใช่มันนิ่มด้วย
ใช่
มันเท่อะ
ประเด็นคือแบบนั้น
รุ่นใหญ่มองนี่คือต้องถ่ายรูปอะ
คือต้องร้องอ่ะ
นะ
ออกมาแต่เช้าเช้าจริงว่ะ
บิ๊กไบค์นี่ครับมาไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นคลาสสิกตัวนี้นี่ร้านขนมร้านเขาเรียกว่า
อืม
ร้านปาต้องโก้ เต้าหู้
เช้าเช้านี่ก็ต้องไปสะดุ้งกันมั้ง
เต้าหู้เห็นต้องร้องนะ
ใช่
เอา
ไป วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนเพื่อนๆบอกเบอร์ไปแล้วโอเควันนี้สวัสดีครับ
โอ้โอ้